กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน Roblox Map Arise Crossover กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสรุปอัปเดต Winter Quality of Life ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง AhRoomJor นะครับ ถ้ากดกันแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะจ๊ะไปเข้าเรื่องกันเลยครับอ่ะอย่างแรกนะครับก็คืออาวุธและก็เงานะครับ มีการ boost power แบบมหาศาลเลยนะครับ เพิ่มสเกลของเลเวลอาวุธแล้วก็เงานะครับ แบบจำนวนมากเลยนะ มีการแก้ balance ในส่วนของขวานน้ำแข็ง แล้วก็ Arctic Fang นะครับ มีการปรับให้มัน buff ขึ้นโหดขึ้น ซึ่งขวานน้ำแข็งก็ตอนแรกมันกากนะครับ มีการปรับให้มันโหดมากขึ้นนะ ผมคิดว่าไอเนี่ยน่าจะโหดมากๆเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปตีบวกในตอนนี้นะ เพราะว่ามันเป็นขวานอีเวนต์นะเดี๋ยวผมลองไปตีบวกเป็น Sharpness 12 ให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ ว่ามันจะโหดขึ้นสักแค่ไหนนะ ถ้าสมมุติว่ามันโดน buff ขึ้นมานะครับ อ่ะไปลุยกันเลย เดี๋ยวเราเปิด auto enchant เลยครับ แล้วก็เล็ง Sharpness 12 อย่างเดียวเลย ลุยครับ โอเค อู้ เป็นระดับ BJ นะครับ ซึ่งก็ยังน้อยกว่า Arctic Fang อยู่ดีนะครับ แต่ Arctic Fang เนี่ยมัน buff อยู่แล้วนะ โอเค ทีนี้ผมจะลอง up level มันดูนะครับ ว่า damage มันจะแบบดุสักแค่ไหน โอ้ max level <laughs> น้อยกว่าดาบ Arctic Fang นะครับ 1 ขั้นนะ Arctic Fang ก็ยังแรงกว่าเช่นเคยนะครับ แต่ขวานนี้ก็ใช้แก้ขัดได้นะ เนื่องจากว่าขวานตัวเนี้ยนะครับ มันมีช่องใส่เพชรแดง 3 เม็ดแล้วก็เม็ดขาว 3 เม็ดนะครับ อาจจะใช้ได้ในเรื่องในโอกาสอะไรก็สามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ ในส่วนของขวาน Frozen Axe นั่นเอง ต่อมานะครับ เรื่องการอัปเดตของ rune dungeon นะครับ มี rune ใหม่ก็คือ Red Dungeon Rune ทำให้ทุก dungeon เลยนะครับ ที่เราเล่นน่ะกลายเป็น dungeon สีแดงนะครับ ก็คือ Red Dungeon นั่นเอง แล้วก็ rune ใหม่อีก 1 ชิ้นนะครับ Change Dungeon Map Rune คืออะไรครับ อาจจะเป็น rune แบบว่าเปลี่ยน dungeon ตลอดเวลาของใน map นั้นเลยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ชัวร์นะทำให้ฟาร์มง่ายขึ้นยืดหยุ่นดีครับ แต่จะซื้อได้ที่ไหน Rune Shop Change Map Rune เหรอ Change the Dungeon Map to another one เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดู แล้วก็ Red Dungeon Rune นะครับ ลองซื้อมาดูราคา 149 ตั๋ว ส่วน Change Map Rune นะครับ 29 ตั๋ว ในตอนนี้ Dungeon เป็นโลก Sword Art Online นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน dungeon เป็นมันต้องใช้ในนี้หรือเปล่า Change Map Rune ไม่ใช่วะคืออะไรครับ แล้วผมจะต้องใช้ยังไง อ่ะ อันนี้คือดันแดงอยู่แล้ว เราน่าจะรู้อยู่แล้วว่า Red Dungeon เนี่ยก็คือดันแดงนั่นแหละครับ จะได้เลเวลเยอะมากขึ้น แต่ในเนี้ย Change Map Rule เนี่ยเดี๋ยวผมขอลองก่อน อันนี้คือ online dungeon นะครับ อ๋อ คิดว่าน่าจะเปลี่ยนแผนที่ปะคือสมมุติว่า dungeon ที่เราเล่นเนี่ยแต่อาจจะเป็น dungeon อื่น เดี๋ยวเราลองดูนะ ดูซิว่าจาก online dungeon มันจะกลายเป็น dungeon อะไรนะครับ คิดว่าน่าจะหมายถึงว่าเปลี่ยนแผนที่ในตัว dungeon ไม่ใช่เปลี่ยนเกาะ ที่เราฟาร์มในโลก dungeon ก็จะเป็นแผนที่แบบนี้นะครับ ก็คืออาจจะใช้ใน dungeon ที่ฟาร์มยากๆนะครับ อย่างเช่น dungeon ของดาบพิฆาตอสูรนะครับ ซึ่งตามที่คุณผู้ชมรู้นะ ก็คือ dungeon นั้นน่ะมันจะเป็นบันไดนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะวิ่งลำบากนะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมวิ่งไวเนี่ย มันก็จะอาจจะวิ่งเลยบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะครับ มันเป็นอะไรที่วิ่งลำบากสุดๆเลยนะครับสำหรับ dungeon อันนั้นน่ะ แต่ว่า ทีเนี้ยมันก็จะมี rune อันเนี้ยนะครับ เข้ามาช่วยทำให้เราเนี่ยเปลี่ยน map ของตัว dungeon นะครับทำให้มันเป็น map อื่นนะครับ หรืออาจจะล็อกแค่ map นี้ map เดียวเลยนะครับ มันกลายเป็น map basic นะครับ ซึ่งเราน่าจะรู้pattern ของ map นี้แล้ว แล้วมันก็ง่ายด้วยนะครับ ก็แค่วิ่งวิ่งตรงๆไปก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเป็น map อื่นเลย อันนี้ก็จะเป็น rune ที่เข้ามาใหม่นะครับ2 rune ต่อมานะครับ มีการพัฒนาในเรื่องของ raid แล้วก็ World Boss นะครับ ตอนนี้ World Boss แล้วก็ raid เนี่ยก็ spawn อ๋อ น่าจะหมายถึงแบบว่าจอยเลยเวลาไอ้นั่นได้นะครับ เลยเวลาที่ดันหรือ raid มันจะเกิดนะครับ ในโลกที่แบบอาจจะเป็นโลก private server ที่แบบ อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว คือสำหรับคนที่มีเซิร์ฟส่วนตัวนะครับ แล้วเราเข้าไปไม่ทัน World Boss เกิดนะครับ สมมุติ World Boss เกิดเที่ยงคืน 20 นะครับ เราดันเข้าไปเที่ยงคืน 20 หรือ 21 พอดีเนี่ยทำให้เราไม่ทันได้ตี World Boss นะครับ เพราะว่ามันจะไม่เกิด แต่ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่ามี World Boss เกิดแล้วนะครับ หรือ raid เนี่ยเกิดเราสามารถเข้า raid ไปได้ หรือเข้าสายไปได้ 5 นาทีนะครับ ก่อนที่ raid เนี่ยมันจะถูกลบออกจากเซิร์ฟเวอร์ไป ก็ต้องรอเกิดใหม่นะครับ เอาง่ายๆก็คือทำให้คนที่มีเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเนี่ยตี raid แล้วก็ World Boss ได้ง่ายมากขึ้นสำหรับคนที่แบบเออดู YouTube เพลินแล้วแบบลืมดูเวลาโอ้ยซวยแล้วเอ้ยเลยเวลา ก็แบบมาฟาร์มได้นะครับ กลับเข้ามาฟาร์มได้ยังทันอยู่นะจ๊ะ ต่อมานะครับ มีการปรับในเรื่องของ speed ในตัว dungeon แล้วก็ดันไฟ คือตอนนี้ดันไฟนะครับ เปลี่ยนจากคูณ1คูณ2คูณ4นะครับ กลายเป็นคูณ1คูณ4คูณ8 เป็นที่เรียบร้อย in ดาบพิฆาตอสูรนะครับ แล้วก็ in ทะเลทราย รวมถึง in หิมะนะครับ in winter ตอนนี้ speed ก็เป็นคูณ1คูณ3คูณ6แล้ว ไม่ใช่คูณ1คูณ2คูณ3นะครับ ลดเวลาในการรอเวลาเข้าไปด้วยนะครับทำให้เราเริ่มไวขึ้นนะ ก็โอเค เป็นการปรับ QOL ที่ดีครับ patch นี้ก็เน้นสุขภาพผู้เล่นล้วนๆเลย <laughs> ไม่ได้ทำให้ผู้เล่นตายนะ ต่อมานะครับ มีการอัปเดตในเรื่องของ upgrader นะครับ แบบว่าหนักหน่วงเลยนะ ตอนนี้ก็คือบวก5เลเวลครับ ให้กับทุกๆการอัปเกรดเงาแล้วก็อาวุธเลยนะครับ ทุกเกาะเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ไปที่ตึกแล้วก็ upgrader ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เลเวล15 ไม่ใช่ตันแล้วนะครับ ไปตันอีกทีที่เลเวล20 สำหรับอัปเกรดอาวุธแล้วก็เงา ส่วนในเรื่องของ กาชานะครับ กาชาโรก็เหมือนเดิม ก็ตันแค่เลเวล1เหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับ การอัปเดตในเรื่องของกระเป๋าสัมภาระหรือว่า storage เก็บของนะครับ แล้วก็ร้านค้านั่นเอง ก็บวก5เลเวลนะครับ ทุกๆอย่างของ storage อัปเกรดเลยก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็บวก5เลเวลไปอีกนะ คือเหมือนจะจำได้ว่าตอนแรกมัน10เลเวล ตอนนี้คิดว่าน่าจะเลเวล15 แล้วนะครับ ก็ อัพกันกระจายเลย ซึ่งผมก็ยังทำไม่เสร็จเลยนะเนี่ย คือตั้งแต่เลเวล5ครับ ก็ถือว่ายังมีคอนเทนต์ให้เรายังได้ทำอยู่นะครับ สำหรับน้ำยาหน้าหนาวนะครับ น้ำยา Winter ราคาของมันเนี่ยจาก 99 นะครับ ก็ถูกปรับลดลงมาเหลือขวดละ 59 Winter Shard เท่านั้นนะ ก็คือถูกลงมากๆเลยนะครับ อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะ ผมแนะนำให้ซื้อดองไว้หลายๆ ขวดเลยนะครับ พยายามซื้อคละๆกันไปเลยก็ได้นะ มี bundle ใหม่นะครับ skin Battle Pass อันเก่าแล้วก็ Over Skin Bundle เหรอ Game Pass Bundle นี่ <laughs> ตอนแรกมันไม่ขึ้นนะของผมตอนแรก O Battle Pass Skin Bundle ก็เป็นพวก skin เก่าๆหมดเลยนะครับ Over Skin Bundle โอเคผมซื้อเลยแล้วกัน อันนี้เป็น skin bundle อันชุดใหม่นะครับ ส่วนอันนี้ก็ skin เก่าทั้งหมดเลย โอเคผม จัดให้หมดเลยแล้วกันนะ เผื่ออันไหนผมยังไม่มีนะ ก็ช่างมันนะครับ เก็บให้หมด มาในส่วนของโค้ดนะครับ รอกันมาเนิ่นนานนะ จริงๆก็ไม่นานหรอก ผมพูดแป๊บเดียวเองนะ โค้ดนะครับ จะมีทั้งหมด 2 โค้ดนะ patch นี้ ก็โค้ดแรกนะครับ ก็คือ D search 6x นะครับ ผมลืม ขอโทษ เกือบแล้ว โอเค รอบนี้ไม่ลืมนะ D search 6x ครับ ใส่เข้าไปเลย เมื่อใส่เข้าไปนะครับ จะได้ตั๋ว 99 แล้วก็เซตน้ำยา 3 นะ ต่อมา Castle 8x นะครับ ใส่เข้าไปเลย เมื่อใส่เข้าไปนะครับ จะได้เซตน้ำยาหิมะทุกขวดเลยนะครับ แล้วก็ Winter Shard อีก 99 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุปอัปเดต Winter Quality of Life นะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องAhRoomJorนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันครับ บ๊ายบาย อาจจะพูดเร็วไปก็ขออภัยด้วยนะ แต่ว่าเร่งรีบครับ พอดีปวดหัว <laughs> เจอกันครับ